ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ใจกลางสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย สนามเพลาะที่เละเป็นโคลน อากาศก็หนาวมากๆ ทหารสองฝ่ายที่แบบตั้งหน้าตั้งตาฆ่ากันมาหลายเดือน จู่ๆก็วางปืนลง แล้วก็ค่อยๆปีนออกจากหลุมของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อจะสู้นะคะ แต่เพื่อจะมาฉลองคริสต์มาสด้วยกัน มันฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลย แต่ว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 1914 ที่เรารู้จักกันในชื่อ The Christmas Truce ค่ะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเล่าซึ้งๆในประวัติศาสตร์มากนะ มันคือปรากฏการณ์ที่ท้าทายตรรกะของสิ่งที่เรียกว่า สงครามเบ็ดเสร็จหรือ total war แบบสุดขั้วเลยครับ เพราะมันคือจุดที่อุดมการณ์ของรัฐที่สั่งให้ทหารต้องมองอีกฝ่ายเป็นศัตรู มาปะทะเข้าอย่างจังกับสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ที่โหยหาสันติภาพนะครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยค่ะ โดยแหล่งข้อมูลของเราก็มาจากบทวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ และสังคมวิทยาที่ชื่อว่า ข้อความที่วาง ซึ่งลงลึกในรายละเอียดของเหตุการณ์นี้มากๆ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การหาคำตอบไปด้วยกันว่า ปรากฏการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้มันเป็นไปได้ และคำถามที่สำคัญที่สุดเลยคือ ทำไมมันถึงเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยตลอดสงคราม
มันเหมือนเป็นแสงสว่างวาบหนึ่งในคืนที่มืดมิดที่สุดของประวัติศาสตร์มนุษย์เลยล่ะครับ มันแสดงให้เห็นว่าลึกๆแล้ว แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด คนเราก็ยังสามารถเลือกที่จะสร้างสันติภาพได้ ถึงแม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก็ตาม มันพิสูจน์ว่าภายใต้เครื่องแบบทหารน่ะ มันยังมีความเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่รอวันจะเชื่อมถึงกันอยู่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาปูพื้นกันก่อนเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ย้อนกลับไปตอนที่สงครามเพิ่งเริ่มในฤดูร้อนปี 1914 ตอนนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงนะคะ เหมือนทุกคนคิดว่ามันจะจบเร็วใช่ไหมคะ
โอ้โห ตอนนั้นทุกคนมองโลกในแง่ดีสุดๆ เลยครับ ผู้นำทุกชาติใช้คำขวัญปลุกใจเหมือนกันหมดเลยว่า เดี๋ยวคริสต์มาสก็ได้กลับบ้านแล้ว หรือ Home by Christmas ทุกคนเชื่อว่านี่จะเป็นสงครามที่รวดเร็ว ตัดสินกันเร็ว แล้วก็จะจบในไม่กี่เดือน ไม่มีใครจินตนาการถึงสงครามนองเลือดที่ยืดเยื้อเลยแม้แต่น้อยครับ
แต่ภาพฝันนั้นมันก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คือแผนการบุกของเยอรมนีที่เรียกว่า Schlieffen Plan เนี่ย มันไปสะดุดหยุดลงที่ยุทธการแม่น้ำมาน หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะโอบล้อมกันไปมาในสิ่งที่เรียกว่าการรุกสู่ทะเล ผลสุดท้ายคือ แทนที่จะมีใครชนะเด็ดขาด มันกลับกลายเป็นการสร้างแนวรบที่หยุดนิ่งขึ้นมา เป็นแนวกำแพงของสนามเพลาะที่ยาวเหยียดกว่า 475 ไมล์เลยทีเดียวครับ
พอถึงเดือนธันวาคม ภาพของสงครามมันเลยเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่นะคะ จากที่เคยเคลื่อนทัพเร็วๆ ก็กลายมาเป็นการนั่งจ้องหน้ากันในหลุมโคลน
เลย ดิ่งแบบสุดๆ ครับ สภาพในสนามเพลาะมันเลวร้ายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ฝนตกหนักจนทุกอย่างกลายเป็นโคลนเหนียวๆที่ลึกถึงเข่า ทหารต้องเจอกับหนู ศพ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคที่เรียกว่า trench foot หรือโรคเท้าเน่านะครับ สภาพแบบนี้เองครับที่มันก่อให้เกิดสิ่งที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่า ความทุกข์ยากร่วมกัน หรือ shared misery
ความทุกข์ยากร่วมกัน หมายความว่าพวกเขาก็เริ่มรู้สึกเชื่อมโยงกับศัตรูที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ คือตอนแรกศัตรูคือภาพในโปสเตอร์โฆษณาชวนเชื่อ เป็นปีศาจ แต่พอมาอยู่ในสนามเพลาะที่ห่างกันแค่ 50 หรือ100หลา ได้ยินเสียงไอ ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดจากฝั่งตรงข้าม พวกเขาก็เริ่มตระหนักว่าไอ้คนที่อยู่อีกฝั่งเนี่ยมันก็กำลังหนาวสั่น เปียกโชก หิวโหย คิดถึงบ้าน ไม่ต่างจากเราเลย ศัตรูที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่ทหารอีกฝ่าย แต่เป็นโคลน ความหนาวและสงครามบ้าๆนี่ต่างหาก
โห พอคิดแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ แล้วความรู้สึกร่วมกันแบบนี้มันนำไปสู่อะไรต่อคะ
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ คือมันนำไปสู่ระบบที่เกิดขึ้นเองจากระดับล่างครับ นักสังคมวิทยาชื่อโทนี่แอชเวิร์ธเรียกมันว่าระบบอยู่และปล่อยให้ผู้อื่นอยู่ หรือ live and let live มันไม่ใช่คำสั่งจากนายพลนะครับ แต่มันคือข้อตกลงลับ ๆ ที่ไม่ได้พูดกันตรงๆ ระหว่างทหารในแนวหน้าด้วยกันเอง
หมายถึงยังไงคะ คือเขาตกลงกันว่าจะไม่ยิงกันเหรอ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่เป็นเรื่องๆไป เช่น โอเค ช่วง 8 โมงเช้าเป็นเวลากินข้าว เราจะไม่ยิงปืนใหญ่ใส่กันนะ หรือตรงนั้นเป็นจุดที่พวกนายใช้ขับถ่าย เราจะไม่ส่งสไนเปอร์ไปซุ่มยิง มันคือการสร้างกฎเกณฑ์เล็ก ๆ น้อยๆขึ้นมาเองเพื่อลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของทั้งสองฝ่าย ซึ่งระบบนี้แหละครับ ที่มันค่อยๆ สร้างความไว้วางใจเล็ก ๆ และเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ปาฏิหาริย์ในวันคริสต์มาสเป็นไปได้
โอเคค่ะ งั้นเรามีพื้นฐานของความทุกข์ร่วมกันกับระบบ Live and Let Live ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาแล้ว แต่จากแค่การไม่ยิงกันตอนกินข้าว มันก้าวกระโดดไปสู่การออกมาฉลองคริสต์มาสกลางสมรภูมิได้ยังไง อะไรคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ครั้งนี้คะ
มันเริ่มในคืนวันคริสต์มาสอีฟครับ วันที่ 24 ธันวาคม คืนนั้นอากาศหนาวจัดจนพื้นโคลนที่เคยเละๆเนี่ย มันแข็งตัว ซึ่งในทางจิตวิทยาแล้ว มันก็ช่วยให้ทหารรู้สึกสะอาดขึ้นมาหน่อย แล้วจู่ๆทหารอังกฤษที่กำลังตัวสั่นอยู่ในสนามเพลาะก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพวกเขาเห็นแสงไฟเล็กๆ สว่างวาบขึ้นมา ตามขอบสนามเพลาะของฝั่งเยอรมัน
แสงไฟเหรอคะ กลางสนามรบเนี่ยนะ มันคืออะไรคะ กับดักหรือเปล่า
ตอนแรกก็คงคิดแบบนั้นครับ แต่พอเพ่งมองดีๆ แสงไฟนั้นมันมาจากเทียนที่ประดับอยู่บนต้นคริสต์มาสขนาดเล็ก ซึ่งจักรพรรดิวิลเฮลมที่สองพระราชทานให้กับทหารในแนวหน้า ลองนึกภาพตามสิครับ ท่ามกลางความมืดมิด ซากปรักหักพัง กลับมีแสงเทียนแห่งเทศกาลคริสต์มาสปรากฏขึ้น มันเป็นภาพที่เหนือจริงมากๆ
แค่คิดตามก็ขนลุกแล้วค่ะ แล้วจากแสงเทียนมันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
สิ่งที่ตามมาคือเสียงครับ เสียงเพลง Stille Nacht หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Silent Night ดังแว่วมาจากฝั่งเยอรมัน ทหารอังกฤษที่ส่วนใหญ่ก็เป็นคริสเตียนและคุ้นเคยกับทำนองนี้ดี ก็เริ่มร้องตอบกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ
เหมือนการดวลเพลงกันเลยสินะคะ
ใช่ครับ แต่มันเป็นการดวลที่สวยงามมาก จากที่ร้องเพลงตอบโต้กันไปมา มันกลับกลายเป็นการประสานเสียง มีรายงานจากหลายจุดในแนวรบเลยว่า ทั้งสองฝ่ายร่วมร้องเพลง Adeste Fideles ด้วยกัน ฝั่งหนึ่งร้องเป็นภาษาละติน อีกฝั่งร้องเป็นภาษาอังกฤษ พลังของดนตรีมันสุดยอดตรงนี้แหละครับ มันทลายกำแพงภาษาและความเป็นคนอื่น แล้วดึงเอาอัตลักษณ์ร่วมในฐานะเพื่อนมนุษย์ชาวคริสต์ออกมาแทนที่
พอเริ่มร้องเพลงด้วยกันได้แล้ว ความกลัวมันก็คงลดลงไปเยอะเกย
แน่นอนครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีการตะโกนข้ามพื้นที่ไม่มีเจ้าของ หรือ No Man's Land กัน ประโยคคลาสสิกที่ถูกบันทึกไว้คือ You no shoot we no shoot คุณไม่ยิงเราก็ไม่ยิง แล้วที่น่าสนใจคือทหารเยอรมันจำนวนไม่น้อยเลยที่เคยไปทำงานในอังกฤษก่อนสงคราม เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นช่างตัดผม พวกเขาเลยพูดภาษาอังกฤษได้ การสื่อสารมันเลยง่ายขึ้นไปอีก จนในที่สุดก็มีทหารที่กล้าหาญคนแรกๆ ปีนออกจากสนามเพลาะโดยไม่พกอาวุธ แล้วชูมือขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่า ฉันมาดีนะ
พอเช้าวันคริสต์มาสมาถึง การหยุดยิงก็เลยขยายวงกว้างออกไปทั่วเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของแนวรบที่อังกฤษประจำการอยู่เลย และภาพที่เกิดขึ้นมันก็มหัศจรรย์มาก พื้นที่ไม่มีเจ้าของที่เมื่อวานยังเป็นแดนสังหารอยู่เลย วันนี้กลับกลายเป็นเหมือนลานพบปะสังสรรค์ ทหารทั้งสองฝ่ายเดินออกมาเจอกันตรงกลาง แลกเปลี่ยนของขวัญกัน
เขาแลกอะไรกันเหรอคะ ของขวัญจากแนวหน้าเนี่ย
ก็เป็นของง่ายๆ แต่มีความหมายมากครับ เช่น ยาสูบอังกฤษแลกกับซิการ์เยอรมัน ช็อกโกแลต กระดุมเครื่องแบบ หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายครอบครัว มันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนสิ่งของ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนความเป็นมนุษย์ พวกเขาได้เห็นหน้ากันจริง ๆ จังๆ เป็นครั้งแรก แล้วก็พบว่าศัตรูที่ถูกพร่ำบอกว่าเป็นอสูรร้าย จริง ๆ แล้วก็คือคนหนุ่มธรรมดาธรรมดาเหมือนตัวเองนี่แหละ
มันเหมือนกับว่าพวกเขาพยายามจะดึงเอาชีวิตปกติกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ ได้ยินมาว่ามีเรื่องแปลกๆ อย่างการเปิดร้านตัดผมด้วยเหรอคะ
ตั้งร้านตัดผมชั่วคราวขึ้นกลาง No Man's Land แล้วก็ตัดผมให้ทหารเยอรมัน โดยคิดค่าบริการเป็นบุหรี่ไม่กี่มวน ความโหยหาสิ่งธรรมดาสามัญในชีวิตมันรุนแรงขนาดนั้นเลย
เหลือเชื่อจริง ๆ แต่คิดว่ามันต้องมีกิจกรรมที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นแน่ๆ ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยซากศพของเพื่อนทหารที่ยังเก็บกู้ไม่ได้
ใช่ครับ และนั่นคือกิจกรรมที่สะเทือนใจและมีความหมายที่สุดของเหตุการณ์นี้ นั่นคือการฝังศพร่วมกันครับ คือตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา พื้นที่ไม่มีเจ้าของเต็มไปด้วยร่างของทหารที่เสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าไปเก็บได้ การพักรบครั้งนี้จึงเป็นโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายได้ร่วมมือกันนำร่างของเพื่อนทหารออกมาเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติ
นั่นมันนึกภาพไม่ออกเลยค่ะ การยืนเคียงข้างกับคนที่อาจจะเพิ่งฆ่าเพื่อนเราไปเมื่อวันก่อน เพื่อทำพิธีศพให้เพื่อนคนเดียวกัน ความรู้สึกมันจะซับซ้อนขนาดไหน
มันคือจุดสูงสุดของมนุษยธรรมที่ก้าวข้ามทุกเส้นแบ่งเลยครับ มีบันทึกภาพที่ทหารอังกฤษและเยอรมันยืนสงบนิ่งเคียงข้างกัน ฟังอนุศาสนาจารย์อ่านพระคัมภีร์เป็นภาษาอังกฤษสลับกับภาษาเยอรมัน มันคือการประกาศว่าสุดท้ายแล้วคุณค่าของชีวิตมนุษย์นั้นอยู่เหนือความขัดแย้งของสงคราม
ค่ะ และแน่นอนเราจะข้ามเรื่องที่เป็นตำนานที่สุดของเหตุการณ์นี้ไปไม่ได้ การแข่งขันฟุตบอล นี่คือภาพที่ทุกคนจำได้ อังกฤษเจอกับเยอรมนีกลางแดนสังหาร แต่เรื่องจริงมันเป็นแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นแค่ตำนาน
ฮ่าฮ่าก็ต้องบอกว่าความเป็นจริงมันอาจจะวุ่นวายและเต็มไปด้วยโคลนมากกว่าในหนังโฆษณาสักหน่อยนะครับ คือจากหลักฐานส่วนใหญ่แล้ว มันเป็นแค่การเตะเล่นหรือคิกกระเบากันในกลุ่มเล็กๆ มากกว่าจะเป็นการแข่งขันจริงจังมีกรรมการ ลองนึกสภาพสนามดูสิครับ มันเต็มไปด้วยหลุมระเบิดกับลวดหนาม แล้วลูกฟุตบอลส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ลูกฟุตบอลจริงๆหรอกครับ บางทีก็เป็นแค่เศษผ้ามายัดในถุง หรือไม่ก็แค่กระป๋องเนื้อเปล่าๆมาเตะกัน
ถึงอย่างนั้นนั่นก็ยังน่าทึ่งอยู่ดี แต่เคยได้ยินมาว่ามันก็มีจดหมายที่อ้างว่ามีการแข่งจริงจังแล้วมีผลแพ้ชนะด้วยนะคะ
มีครับ นั่นคือส่วนที่เป็นตำนานที่สุดเลย มีจดหมายจากทหารแซกซอนฉบับหนึ่งที่บันทึกผลการแข่งขันเอาไว้ว่า เยอรมนีชนะอังกฤษ 3 ประตูต่อ 2 ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนนะครับ แต่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้มันไม่ใช่ผลแพ้ชนะหรอก แต่มันคือกระบวนการที่เรียกว่าการฟื้นฟูความเป็นมนุษย์ หรือ rehumanization ที่ทรงพลังมาก
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ การฟื้นฟูความเป็นมนุษย์เนี่ย
คือในสงครามเนี่ย อีกฝ่ายจะถูกลดทอนความเป็นมนุษย์ ลงให้เหลือแค่เป้าหมายที่ต้องกำจัด แต่การเตะฟุตบอลมันเปลี่ยนสถานะของฝ่ายตรงข้ามไปโดยสิ้นเชิง จากเป้าหมายกลายเป็นคู่แข่งในเกมกีฬา ซึ่งการเป็นคู่แข่งได้เนี่ย มันหมายความว่าคุณต้องยอมรับในตัวตนและกติกาของอีกฝ่ายอย่างสมบูรณ์ มันเป็นการดึงความเป็นคนกลับคืนมาให้กันและกันนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะเอาล่ะ เราเห็นภาพแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่คำถามใหญ่คือทำไม ทำไมปรากฏการณ์ที่ขัดกับธรรมชาติของสงครามขนาดนี้ถึงเกิดขึ้นได้ บทวิเคราะห์เขาสรุปปัจจัยอะไรไว้บ้างคะ
มีหลายปัจจัยซ้อนกันครับ อย่างแรกเลยก็คือระบบ Live and Let Live ที่เราคุยกันไปตอนต้น มันสร้างบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจเล็กๆ รอไว้อยู่แล้ว 2. คือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นพี่น้องทางชนชั้น คือทหารในแนวหน้าส่วนใหญ่ เป็นคนจากชนชั้นแรงงานเหมือนกันทั้งสองฝั่ง พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีอะไรเหมือนกันมากกว่าจะไปเหมือนกับพวกนายพล ที่นั่งสั่งการสบายๆอยู่แนวหลัง
เหมือนเป็นการประท้วงเงียบๆต่อชนชั้นปกครองที่ส่งพวกเขามาตายอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าคะ
มีนักประวัติศาสตร์ตีความแบบนั้นเยอะเลยครับ ว่ามันคือการแสดงออกว่านี่ไม่ใช่สงครามของเรา นอกจากนี้ยังมีพลังทางวัฒนธรรมของเทศกาลคริสต์มาสที่แข็งแกร่งมาก ความโหยหาครอบครัว ความอบอุ่น ประเพณี มันมีพลังเหนือกว่าคำสั่งทหารในช่วงเวลานั้น และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือบทบาทของนายทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่คลุกคลีกับลูกน้องในสนามเพลาะ พวกเขาเข้าใจความทุกข์ยากของลูกน้องดี และหลายคนก็เลือกที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น หรือแม้กระทั่งเข้าร่วมด้วยซ้ำ
แน่นอนว่าเรื่องราวสวยงามแบบนี้ มันต้องมีคนที่ไม่พอใจอยู่แน่ ๆ โดยเฉพาะพวกผู้บังคับบัญชาระดับสูง ปฏิกิริยาของพวกเขาเป็นยังไงคะ
โอ้โห พวกเขาทั้งตื่นตระหนกและโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ มีคำสั่งด่วนจากนายพลเซอร์ฮอเรส สมิธดอเรียนของอังกฤษ เตือนอย่างชัดเจนเลยว่าการผูกมิตรกับศัตรูถือเป็นความประพฤติที่อันตรายอย่างยิ่ง และมันจะทำลายจิตวิญญาณแห่งการรุกของกองทัพจนหมดสิ้น
ก็คือในมุมมองของคนบริหารสงคราม การที่ทหารมองเห็นความเป็นมนุษย์ของศัตรู มันคือภัยคุกคามโดยตรงต่อประสิทธิภาพในการฆ่า
ใช่เลยครับ เพราะมันทำลายระเบียบวินัยและเป้าหมายหลักของกองทัพไปจนหมดสิ้น ดังนั้นพวกเขาจึงออกมาตรการที่เฉียบขาดมากๆ เพื่อยุติการพักรบ และป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก
โหดขนาดไหนคะมาตรการที่ว่า
หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือการขู่ลงโทษสถานหนัก มีการประกาศว่าใครก็ตามที่ไปผูกมิตรกับศัตรูจะถูกพิจารณาว่าเป็นกบฏ ซึ่งมีโทษถึงประหารชีวิต 2. คือการสับเปลี่ยนหน่วยทหารทันที หน่วยไหนที่ดูจะสนิทสนมกับฝ่ายตรงข้ามมากเกินไป ก็จะถูกย้ายไปประจำจุดอื่น 3. คือในวันคริสต์มาสปีต่อๆมา กองบัญชาการจะสั่งให้ปืนใหญ่ระดมยิงอย่างหนักหน่วงเป็นพิเศษเลย เพื่อไม่ให้เกิดความเงียบสงบจนนำไปสู่การเจรจาได้อีก และสุดท้ายคือการเซ็นเซอร์ข่าว เรื่องราวการพักรบถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้กระทบขวัญกำลังใจของประชาชนในแนวหลัง
และถ้าจำไม่ผิดมีบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์คนหนึ่งที่ตอนนั้นยังเป็นแค่ทหารธรรมดา แต่คัดค้านเรื่องนี้อย่างหัวชนฝาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และเป็นเรื่องที่น่าขนลุกมากเมื่อมองย้อนกลับไป คนนั้นคือสิบตรีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นแค่ทหารสื่อสารในกองทัพบาวาเรีย เขาตำหนิเพื่อนทหารที่เข้าร่วมการพักรบอย่างรุนแรง มีบันทึกคำพูดของเขาไว้ว่า พวกคุณไม่เหลือศักดิ์ศรีแห่งเกียรติยศของชาวเยอรมันแล้วหรือ ทัศนคติของเขามันสะท้อนการยึดมั่นในอุดมการณ์ของรัฐที่อยู่เหนือความเป็นมนุษย์อย่างชัดเจน ซึ่งน่าเศร้าที่มันได้กลายเป็นแนวคิดหลักที่นำไปสู่ความโหดร้ายในสงครามโลกครั้งที่สอง
มาถึงคำถามที่คิดว่ามันสะเทือนใจที่สุดของเรื่องนี้แล้วค่ะ หลังจากที่จับมือการแลกของขวัญการเตะฟุตบอลด้วยกันแล้วทำไมพวกเขายังกลับไปฆ่ากันได้อีกในวันรุ่งขึ้น มันเป็นไปได้ยังไงคะ
เป็นคำถามที่ตอบยาก แต่คำตอบมันอยู่ในโครงสร้างอำนาจที่มองไม่เห็นครับ อย่างแรกเลยคือ แรงกดดันจากสถาบัน ทหารแต่ละคนไม่ใช่ปัจเจกบุคคลที่อิสระ พวกเขายังเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่เรียกว่ากองทัพ และรู้ดีว่าถ้าไม่ทำตามคำสั่ง ก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรงโดยคนฝั่งตัวเอง ความกลัวต่ออำนาจรัฐมันมีพลังมากกว่ามิตรภาพที่เพิ่งก่อตัวขึ้นชั่วข้ามคืน
ติใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าสงครามมันคืองานของพวกเขา
ถูกต้องครับสำหรับทหารแล้ว สงครามคืองาน และการพักรบมันก็เหมือนวันหยุด พอหมดวันหยุดก็ต้องกลับไปทำงานของตัวเอง มีบันทึกที่น่าเศร้าของกัปตันชาลส์สต็อกเวลที่เล่าว่า หลังจากการร่ำลากันในวันที่ 26 ธันวาคม ทหารทั้งสองฝ่ายก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสองสามนัด เป็นสัญญาณ ก่อนจะกลับเข้าที่กำบังและเริ่มสู้รบกันใหม่ เหมือนเป็นมารยาทที่บอกว่า โอเค วันหยุดหมดแล้วนะ
แล้วทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงไม่เกิดขึ้นอีกเลยในคริสต์มาสปีต่อๆมา แค่มาตรการของกองทัพมันได้ผลขนาดนั้นเลยเหรอะคะ
มาตรการก็ได้ผลส่วนหนึ่งครับ แต่เหตุผลที่ใหญ่กว่านั้นคือ สงครามมันโหดร้ายขึ้นแบบก้าวกระโดด ในปี 1915 มีการใช้ก๊าซพิษเป็นครั้งแรกที่เมืองอีฟส์ มีการจมเรือโดยสารลูซิทาเนียทำให้พลเรือนเสียชีวิตเป็นพันคน เหตุการณ์เหล่านี้มันโหมกระพือความเกลียดชังอย่างรุนแรง และลดทอนความเป็นมนุษย์ของศัตรูอย่างถาวร ทหารเยอรมันถูกเรียกด้วยคำดูถูกว่า The Hun หรือพวกป่าเถื่อน หน้าต่างแห่งโอกาสสำหรับมิตรภาพแบบปี 1914 มันถูกปิดตายไปแล้วครับ
เทคโนโลยีการฆ่าก็มีส่วนด้วยใช่ไหมคะ ที่ทำให้ทหารไม่เห็นหน้ากันอีกต่อไป
มีส่วนอย่างมหาศาลเลยครับ การพัฒนาปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลขึ้นเป็น 10 กิโลเมตร หรือการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด มันทำให้การฆ่ากลายเป็นเรื่องนามธรรมมากขึ้น ทหารที่ยิงปืนใหญ่ไม่ได้เห็นใบหน้าหรือแววตาของเหยื่อที่ตัวเองสังหารอีกต่อไป มันไม่เหมือนกับตอนที่พวกเขาได้ยืนจับมือพูดคุยกันในพื้นที่ไม่มีเจ้าของอีกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้ว มรดกของเหตุการณ์คริสต์มาสปี 1914 นี่คืออะไรคะ ในเมื่อสุดท้ายมันก็หยุดสงครามไม่ได้ บทวิเคราะห์เรียกมันว่าความผิดปกติที่สวยงามในประวัติศาสตร์ มันได้ทิ้งบทเรียนอะไรไว้ให้เราบ้าง
ถึงมันจะหยุดสงครามได้ไม่ได้ แต่มันก็ได้ทิ้งบทเรียนที่ทรงพลังไว้ครับว่า ความเป็นมนุษย์สามารถเบ่งบานได้ แม้ในดินแดนที่ปนเปื้อนด้วยเลือดและโคลนตม มันย้ำเตือนเราถึงพลังของการมองเห็นใบหน้าของคนอื่น และเห็นว่าจริง ๆ แล้วเราเหมือนกันมากกว่าแตกต่าง และในขณะเดียวกัน มันก็เผยให้เห็นถึงความเปราะบางของสันติภาพ ที่สามารถถูกทำลายลงได้ง่าย ๆ ด้วยโครงสร้างอำนาจและอุดมการณ์ที่ไร้มนุษยชน
เรื่องราวนี้ก็เลยทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศทางศีลธรรม ที่คอยเตือนใจเราอยู่เสมอว่า แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด มนุษย์ยังคงมีความสามารถที่จะเลือกความเมตตา เหนือความโกรธแค้นได้เสมอ
และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผ่านมาแล้ว100กว่าปี เรื่องราวนี้ก็ยังคงถูกเล่าขานและมีความหมายกับเรามาจนถึงปัจจุบันครับ
บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าการพักรบถูกทำลายลง โดยกองบัญชาการทหารและเทคโนโลยีสงครามที่พัฒนาขึ้น ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามชวนคิดสำหรับยุคของเราเลย ในความขัดแย้งสมัยใหม่ที่มักจะเป็นการสู้รบกันจากระยะไกล ผ่านโดรนบังคับจากอีกซีกโลก หรือสงครามไซเบอร์ ที่ทหารไม่มีวันได้พบหน้าหรือสบตากันเลย คิดว่าเหตุการณ์แบบการพักรบในวันคริสต์มาสจะยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกไหมคะ หรือว่าเทคโนโลยีได้สร้างพื้นที่ไม่มีเจ้าขาที่ถาวร และไม่อาจข้ามผ่านระหว่างมนุษย์ขึ้นมาแล้ว